เอาละครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับ part ที่ ช่างมันเถอะครับ ก็เอาถือว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เราได้เกมมาในระดับหนึ่งแล้วที่ สามารถตีกับมอนสเตอร์ได้นะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาสอนสร้างบอทครับ บอทแบบง่ายๆนะครับ บอทแบบไม่มีอะไรเลยครับ ที่ เป็นการ random ครับ เรียกว่าบอทดีไหมเนี่ย ก็คือการ random ที่ว่ามังกรเนี่ยจะเดินมาข้างหน้าเราหรือเปล่า หรือว่าจะเดินถอยไปข้างหลังนะครับผม ก็ผมจะให้ ตัวการทำงานในนี้ในส่วนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ในการ เลือกว่าจะเดินไปข้างหน้าหรือถอยข้างหลังเนี่ย อยู่ในนาฬิกาตัวของบอทละกัน ตอนแรกผมบอกแล้วเนาะว่าผมสร้างนาฬิกาตอนแรกตุดไว้ตัวหนึ่งก็คือของ player ที่เอาไว้หอบหรือเอาไว้เดินหรือไว้อะไรนะครับ ต่อมาผมก็ได้สร้างนาฬิกาขึ้นมาอีกตัวนะครับ ก็คือของบอทนั่นเองเหมือน ก็คือสอง object นั่นเองครับผม ผมเอาโค้ดไว้ข้างใต้ตรงส่วนนี้ละกัน ก่อนอื่นผมจะคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ว่าตรงนี้คือส่วนของการตีมอนสเตอร์ ต่อมาผมก็บอกว่า bot function ละกัน ก็คือการทำงานของบอทนั่นเอง การทำงานของมันคือการ random ใช่ไหมครับ ผมจะให้มัน random วิธีการเรียกใช้ random นะครับ ก็คือการใช้ object random ครับ เหมือนที่เราเคยเรียนกัน ถ้าเกิดใครเคยเรียนนะครับใน part ซี ชาร์ป ชื่อ object ว่า ind ละกัน เท่ากับ new ครับ random วงเล็บเปิดวงเล็บปิด semicolon ผมจะเช็คว่าถ้าเกิดค่า random เนี่ย มันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ แปด จะให้มันเดินไปด้านหลัง ถอยไปด้านหลัง แต่ถ้าเกิดมันมีค่า น้อยกว่านั้นเนี่ย ก็ให้มันทำงานโดยการเดินไปด้านหน้านั่นเอง ซึ่งผมจะแบ่ง ถ้าเกิดสุ่มตั้งแต่ ศูนย์ถึงเจ็ดเนี่ย จะให้มันเดินไปข้างหน้า แต่ถ้ามันสุ่มได้ แปด กับ เก้า เนี่ย ก็จะให้มันถอยไปข้างหลังนั่นเองนะครับ นี่ rnd ครับ วิธีการใช้ก็คือการเรียกชื่อ object นั้นนะครับ มาใช้ dot next ครับ วงเล็บเปิดครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับผมก็คือ สิบ สิบ เนี่ยมันจะ random ตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้า นะครับผม มากกว่าเท่ากับ แปด ก็คือถ้าเกิด random เลขมาแล้ว อยู่ในช่วง ที่มากกว่าเท่ากับแปดเนี่ยก็จะมีค่าเป็นได้แค่ แปด กับ เก้า นะครับ เพราะว่า สิบ มันไม่เอา มันจะ random ศูนย์ถึงเก้า เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ สิบ เราต้องใส่ สิบเอ็ด ถ้าเกิดต้องการ ศูนย์ถึงสิบ นะครับผม แล้วก็ ปีกาเปิดปิดนะครับผม เมื่อ random ได้เท่านี้เนี่ย มันจะถอยหลังจริงไหม ผมก็เซตเหมือนเดิมครับ เหมือนกับการที่เซตไว้ player เลื่อนไปข้างหน้าหรือเลื่อนไปข้างหลังจากการที่เรากดปุ่ม A กับ D เนี่ยนะครับ เหมือนกัน dot set left ตามด้วยชื่อ control ของเรา เราก็ตามด้วยตำแหน่งนะครับที่เราจะเอา ก็คือลบจากของเดิมไปสัก ให้เพิ่มขึ้นไปอีก ยี่สิบ แล้วกัน คือขยับไปด้านขวา ยี่สิบ นะครับ แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่ก็คือ random ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เจ็ด ใช่ไหมครับ กระบวนการทำงานก็อยู่ในนี้ ตรงนี้ใส่วงเล็บเปิดปิดด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปด้วย ผมลืมอีกแล้ว ใส่ตัว ยู ไอ ของเราไปด้วยนะครับ ตัว Control ของเราไปด้วย นะเรียบร้อย ต่อมาคือเมื่อ ผมจะต้องการให้มันเดินข้างหน้าใช่ไหม ผมก็ก๊อปโค้ดตรงนี้มาวางเลย ไปด้านซ้าย ยี่สิบ แล้วกันนะครับ ก็คือลบ ยี่สิบ นั่นเอง ถ้าเกิดจะไปด้านขวาเนี่ย ผมก็บวก ยี่สิบ ไป กด start ดูครับ เนี่ยเห็นไหม โอ้ มังกร มังกรเลื่อนมาหาเราแล้ว เราสามารถตีมันได้นะครับ แล้วมันก็จะเดินผ่านเราไป แล้วมันก็ออกไปนอกแมปเลยครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้รู้ไหมครับ เพราะว่าเราเหมือนกับตอนที่เราไม่ได้ตั้งนี่ไงครับ ตั้งว่ามันจะสุดแมปอยู่ตรงไหนนะครับ มังกรก็จากเราไปเลยนะครับผม ดังนั้นผมก็ต้องตั้งให้มันด้วยนะครับ ว่ามันจะสุดแมปที่ตรงไหนนะครับ ด้านบนตรงนี้คือ ไปด้านขวาใช่ไหม ผมคอมเมนต์ไว้เลยดีกว่า ส่วนตรงนี้คือไปด้านซ้าย ไปด้านขวาเนี่ยคือค่าเนี่ย ถ้าเกิดเอาตาม player ของเราเนี่ย เอาตาม player ของเราตรงเนี้ย มันก็จะไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ ผมก็เอามั่งเลยเหมือนกัน and ไปสองทีนะครับ เราก็ตามด้วย canvas dot get left ข้างในเป็น control นะครับ ก็คือ bot จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ หกร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะ ส่วนไปด้านซ้ายล่ะครับ ควรจะเอาเท่าไหร่ดี ตามหลักตามธรรมชาติแล้วเนี่ย ตัวละครสองตัวเนี่ยมันไม่ควรจะทับกันหรือว่าเดินสวนกันได้ใช่ไหมครับ มันไม่สามารถ มันไม่ควรจะทำอย่างนี้ได้ใช่ไหม เพราะไม่งั้นเนี่ยผมก็ต้องตามไปข้างหลัง มันเป็นไปไม่ได้ ความจริงมันไม่ควรจะเป็นงั้น ผมต้องสร้างเงื่อนไขให้มันครับ ก็คือให้มันเนี่ย มาด้านซ้ายได้ เดินทางมาด้านซ้ายได้ไม่เกินตัวละครที่ผมยืนอยู่ ตัวละครของผู้เล่นที่เรายืนอยู่นั่นเอง ใช้โค้ดไว้ไงครับ ไปดึงตำแหน่งของบอทมาก่อนอันดับแรก แล้วก็บอกว่าตำแหน่งของบอทเนี่ย จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ตำแหน่งของผู้เล่นตัวของเราเท่านั้นนะ ทำไมต้องมากกว่าล่ะครับ ทำไมไม่ใช่น้อยกว่าล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้านขวามือของจอเนี่ย คือส่วนที่มากที่สุดใช่ไหมครับ มันก็จะไล่ลงมาส่วนที่น้อยที่สุด ดังนั้นมันจะบอกว่า ตัวฝั่งของบอทเนี่ย ตัวฝั่งของมอนสเตอร์เนี่ย จะต้อง อยู่ตำแหน่งที่มากกว่าเราอยู่แล้วนะครับผม ลองกด start ดูเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะไม่ทะลุตัวเรามาถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วมันก็จะพยายามจะถอยหลังกลับไปนะครับผม นะเห็นไหม ผมสามารถตั้งให้เงื่อนไขมันใกล้ๆเคียงกันนะครับ เท่าๆกันได้นะครับ ให้มันเป็นสัก ห้าเนี่ย ลองกด start ดู มันก็จะไปด้านหน้ากับด้านหลังใกล้ๆกันนะครับเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เหมือนกับ เอ่อกำลังลุกลี้ลุกลนว่าเราจะเดินไปด้านหน้าหรือด้านหลังหรือว่าอะไรดีนะครับแบบเออ ผมก็ยืนรอมันอยู่เงี้ยครับ มันก็ไม่ค่อยจะมาหรอกครับ เหมือนกับเราเดินไปด้านหน้าก้าวหนึ่งแล้วอยู่ๆก็เดินไปด้านหลังกลับไปอีก เดินด้านหน้าก้าวหนึ่งด้านหลังกลับไปอีกนะครับ ดังนั้นตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันควรจะวิ่งเข้าใส่เรามากกว่าใช่ไหม ผมตั้งเป็นแปดแล้วกันเหมือนเดิม นะครับผม แต่ว่า ตอนนี้เราเซตให้ตัวมอนสเตอร์เนี่ยวิ่งทะลุผ่านเราไม่ได้ละ เห็นไหม แต่เราสามารถวิ่งผ่านมันได้ ดังนั้นผมก็ต้องตั้งค่าให้มัน balance กันด้วยใช่ไหมครับ ก็คือผู้เล่นก็จะต้องวิ่งทะลุผ่านตัวมอนสเตอร์ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งโค้ดตรงส่วนนี้คือยังไงล่ะ ผมกำหนดค่าให้มันในตัวนี้เลยละกัน ในตัวที่เดินไปด้านหน้า แอนไปอีกตัวว่า canvas dot get left ของบอท จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ canvas ของ character ซึ่งโค้ดเดิมเลยมันคือโค้ดเดิมเลยครับ ของตัวผู้เล่นนะครับ ก็คือ player แล้วเรามาลองดูกันครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่า อ๋อเห็นไหมครับ มันก็จะต้านกันไว้อยู่ นี่ ผมต้องต้านมันไว้นะฮะ เนี่ย นะครับผมอ๋อเห็นไหม มันก็จะไม่ทะลุผ่านกัน ต่อให้ผมกดสุดแล้วมันก็ นี่ครับ เห็นไหม มันก็ไม่ทะลุผ่านกันนั่นเอง ต่อมาครับ เรามาเก็บงานรายละเอียดนิดหน่อยคือ แหม เล่นเพลินเลยนะครับ ก็คือ เมื่อ ถ้าเป็นเกมแนว Street Fighter หรือแนว Fighting เนี่ย มันจะต้องมีเวลาอยู่ตรงนี้จริงไหม เพื่อความตื่นเต้นและความสมจริงนะครับ ดังนั้นผมใส่ไปเลย เป็น label อีกหนึ่งตัว แปะลงไป เดิมเอาเป็นสี สีอะไรดีล่ะ อืม ติ๊กตอก ติ๊กตอก นึกไม่ออก สีดำนี่แหละครับ สีเหลืองแล้วกัน นี่มันเหลืองตรงไหนเนี่ย อ่า สีเหลืองแล้วกันครับ แล้วก็เซตให้ฟอนต์มันตัวใหญ่ๆสักหน่อยนะครับ สามสิบหก แล้วกัน แล้วก็ให้เป็นตัวหนาด้วย นะครับ โดยตรงเนี้ยจะเป็นเวลาครับ เวลาที่เดิน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลดลงมาเรื่อยๆครับ ผมตั้งชื่อมัน control ตัวนี้ว่า txt timer แล้วกัน นึกไม่ออกแล้วครับ ข้างใน text ก็เปลี่ยนมันสักนิดๆหน่อยๆแล้วกันเป็น หกสิบ ตรงนี้มันไม่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ ผมก็เลื่อนมันให้มาอยู่ตรงกลางครับง่ายๆ โดยเวลาผมในเกมเนี่ย ผมจะตั้งให้มันเป็น หกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด เรื่อยๆจนถึงศูนย์ละกัน โอเค ถ้าเกิดเวลาหมดก็คือ game over จบเกมนะครับผม โค้ดก็อยู่ตรงส่วนเดิมครับ ผมต้องสร้างอะไรขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ผมต้องสร้างนาฬิกา Object นาฬิกาขึ้นมาใช่ไหมครับ เหมือนสร้างนาฬิกาเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เอาไว้ลบเวลาเป็นวินาทีนะครับผม วินาทีเราจะตั้งเป็น หนึ่งพัน millisec หรือว่าตั้งเป็น หนึ่ง ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เปลี่ยนชื่อ Object ด้วยนะครับ เป็น timer game แล้วกัน เปลี่ยนตรงนี้ให้หมดเลย แล้วก็เปลี่ยนตรง tick เป็น tick game ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็คลิกไปที่ไอคอนสร้าง method ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยผมจะต้องประกาศตัวแปรตัวหนึ่งครับ เอาไว้ด้านบนสุดเลย คือตัวแปรที่เป็นเวลา time game time แล้วกันครับ เกมตัวเล็กเนาะ time ตัวใหญ่ เท่ากับเวลาเราจะทำเราทำกี่วิดีล่ะหกสิบแล้วกันนะครับผม แล้วผมจะเอาเวลาตัวเนี้ยไปเซตลงค่าลงไปในตัว text เรื่อยๆนะครับผม ผมจะตั้งเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็น game time ลบๆ แล้วก็เซต txt ลงไปในนั้นนะครับ dot content เท่ากับ game time ผมจะทำอย่างนี้ก็ได้ครับ ลองกด start ดู เห็นไหมครับ นี่ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด เห็นไหมครับ มันก็เหมือนเริ่มเหมือนเกม แนวเกมขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เวลาก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งถามว่าทำงี้ดีไหม มันเป็นวิธีที่ดีครับ แต่ว่ามันก็ไม่ work เท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังเรายังไม่ได้เช็คเลยจริงไหมว่า ถ้าเกิดเวลามันหมดแล้วเนี่ยจะทำไง เพราะว่าการที่ลบๆอย่างเงี้ย ต่อให้ลบสิบ ยี่สิบ มันก็จะแสดงผลนะครับ ดังนั้นผมก็เลือกเลยครับว่า game time เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เท่านั้นนะครับ มากกว่ามากกว่าศูนย์แล้วกัน จะให้ถึงทำงาน จะให้ถึงลบแล้วก็แสดงค่าลงไปใน text นะครับ แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ ผมก็ else ไปแล้วก็แสดง message box มาบอกนะครับว่าหมดเวลาแล้วนะครับ นี่โอเค จะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เป็นระเบียบกว่า เซฟครับ แล้วก็กด run ดู โอ้โอนี่อ๋อจริงๆ มันควรจะตายได้แล้วเนาะอึ๊บ ก็รอทิ้งไว้ครับ โอ้โห มันเป็นการรอคอยหนึ่งนาทีที่ผมคิดว่ามันนาน <laughs> ที่สุดในชีวิตเลยหรือเปล่าครับเนี่ย เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ หมดเวลาแล้วเมื่อเวลามันหมดจริงๆนะครับ ก็จะมีเทคขึ้นมาแสดงของเรานะครับ แล้วมันจะแสดงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำการวนทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ มันก็จะเข้าเงื่อนไขตรงนี้ ซึ่งในส่วนของการย้ายหน้าเป็นบอกว่า game over หรือว่าใครชนะใครแพ้เนี่ย เดี๋ยวผมยกยอดไป part หน้าแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมขอเก็บรายละเอียดงานต่ออีกนิดนึงครับ ก็คือเหมือนกับเวลาเราตี player เนี่ย เมื่อเราโดนตีหรือฝ่ายอีกฝั่งโดนตีเนี่ย ตามหลักตามหลักสากลของเกมเนี่ย ถ้าเกิดเราโดนผู้เล่นโดนตีเนี่ย หรือเราโดนตีเนี่ย เราควรจะโดนตำแหน่งที่เรายืนเนี่ย ควรจะถอยลงไปอีกใช่ไหมแบบเราโดนตีแล้ว เราก็ต้องกระเด็นลงไปนะครับ ถ้าเกิดมังกรหรือตัวฝั่ง มอนสเตอร์โดนตีเนี่ย มอนสเตอร์ก็ควรจะกระเด็นออกไปจริงไหมครับ ดังนั้นเรามาเก็บรายละเอียดงานตรงนั้นเลยดีกว่า ซึ่งโค้ดตรงนั้นนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นี่เอง ตรงส่วนแรก ตรงนี้คือบอกว่าอะไร ระยะทางของผู้เล่นกับตัวมอนสเตอร์เนี่ยห่างกันไม่เกิน หกสิบห้า ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วยังไงต่อ ถ้าใช่แล้วเรากำลังตีอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเรากดปุ่ม Space Bar อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ตรงนี้ก็คือมอนสเตอร์โดนตีจริงไหมครับ ดังนั้นมอนสเตอร์ก็จะต้องกระเถิบตัวของมันออกไป ดังนั้นผมก๊อปโค้ดตัวนี้มาวางเลย เพราะว่ามันเป็นการกระเถิบตัวมอนสเตอร์ออกไปนะครับ ออกไปด้านขวา กระเด็นมันก็ควรจะไปไกลกว่าการก้าวใช่ไหมครับ ผมเอาสัก ห้าสิบ เลยละกัน ส่วนผู้เล่นก็เช่นเดียวกันครับ ผมก็จะให้มันกระเด็นออกไป ห้าสิบ เช่นกัน โดยการเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นชื่อว่า player เป็นตัว control ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อเซตตำแหน่งใหม่ให้มัน ของเราต้องกระเด็นออกไปด้านซ้ายใช่ไหมครับ ถ้าในเมื่อกรณีของศัตรูกระเด็นไปด้านขวา ดังนั้นเป็นลบห้าสิบ กด start ดูครับ ย่ออิชิอ้ออ้อเห็นไหมครับ เราก็จะกระเด็นออกมา ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลจริงไหมครับเนี่ย ถ้าเราโดนโจมตีเราก็จะกระเด็นออกมา โอ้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 แต่ <laughs> อย่าลืมนะครับว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันจะไม่ work ครับ ถ้าเกิดเราไม่เช็คอะไรมาเลย เราจะต้องเช็คมันด้วยเนาะว่ามันจะไม่เกินศูนย์ ค่ามันจะไม่ตกออกจากขอบนะครับผม ดังนั้นก็ if ไปตัวหนึ่งแล้วกัน if ว่าอะไรครับ if ว่า ถ้าเกิด if ว่าเช็คว่าตัวเราเนี่ย ใน canvas เนี่ย ตัวเราเนี่ยจะตกขอบหรือยังนะครับเนี่ย player เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์เท่านั้นนะ เนี่ย ลบห้าสิบไปด้วยครับ ก็คือกันเหนียวว่า มันจะตีเราแล้วเราจะไม่ตกขอบครับ ถ้าเกิดเราสุดแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันเนาะ โอ้ ส่วนนี้คือส่วนของ มอนสเตอร์ นะครับ ดังนั้นผมเป็นเปลี่ยนเป็น มอนสเตอร์ ก็คือบอท บวกห้าสิบ จะได้ไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ ตัวนี้คือส่วนของบอท ส่วนของผู้เล่นก็คือตามนี้เลยนะครับผม เปลี่ยนเป็น player นี่ผมก๊อปโค้ดตรงนี้มาใส่แทน ตรงนี้ นะครับผม นานลองกดรันดูครับ ว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะผมจะให้มันตีเรื่อยๆเลย ตึ๊บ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  สุดแล้วเห็นไหมครับ ก็คือถ้ามันสุดไปกว่านี้เนี่ย รับรองเลยว่าหลุดออกหน้าจอแน่นอน ผมก็ไล่ตีมันปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับคือเราจะต้องเช็คเนาะว่าเลือดหมดหรือยังนะครับ ถ้าเลือดหมดหลอดแล้วก็ให้ แสดง message box ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วกันบอกว่า ใครแพ้นะครับ ใครตายแล้ว ดังนั้นก็โค้ดก็อยู่ตรงส่วนนี้ครับเหมือนเดิม นะครับผม ผมก็จะทำงานต่อในส่วนนี้เลยก็คือเมื่อ ระยะห่างเนี่ยมันเท่ากับว่าใคร สักคนหนึ่งตีได้เนี่ย เราตีมังกรได้แล้วมังกรก็ตีเรากลับมาได้เนี่ย ก็ต้องอยู่ในนี้เนาะ ผมจะให้มันอยู่ในนี้เลย เพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่ต้องมีเลือดใครสักคนหนึ่งลดใช่ไหมครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดเราไม่กด space bar ไว้เลือดเราก็จะลด ถ้าเรากด space bar เลือดมังกรก็จะลด ดังนั้นเราก็ต้องเช็คครับว่าใครที่เลือดหมดก่อนกันนะครับ ใครที่เลือดหมดแล้วนั่นเอง if if ครับผม if ว่า if ว่าอะไรล่ะ if check value ใช่ไหมครับ เราต้องเช็คเลือดของมัน หรือเลือดของเราว่าใครกันแน่ที่หมดก่อนกันนะครับ เช็คเลยครับว่า player เนี่ย เอช พี เนี่ยมากกว่า เอ่อ จะต้อง เอ่อ ถ้าเกิดน้อยกว่าแล้วกันครับ ถ้าเกิด player เลือดน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ย ก็จะบอกว่า คุณแพ้แล้ว คุณ แพ้แล้ว จ้ากันนะครับ อ่า dot value ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ ก็เป็น else if ครับ เป็น bot เอช พี แล้วกัน dot value น้อยกว่าเท่ากับศูนย์หรือเปล่า ก็เช็คดูครับว่าใครเลือดน้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ message box dot show บอกว่า คุณชนะแล้วแล้วกันครับ ลองกด run ดูเลยครับ แล้วดูว่าเลือดใครจะหมดก่อนกันเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมจะไม่ใช้อย่างนี้นะ ผมจะเปลี่ยนหน้าไปเลยนะครับผม เนี่ยจึ๊บจึ๊บตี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  คุณชนะแล้ว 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 มันก็จะไหลไปทุกๆ millisec เนี่ยแหละครับ ข้อความก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ใน part หน้าเนี่ยผมจะสอนวิธีการสร้างหน้าใหม่เปลี่ยนหน้าใหม่แล้วกันเนาะ เนี่ยใกล้จะจบแล้วใช่ไหมล่ะก็ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะนะครับ อาจจะมี skill ต่อหรือว่าอะไรก็ถ้าอยากได้ก็ลอง request ลงตามๆกันมานะครับสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณมากครับ part หน้าก็เก็บรายละเอียดงานเกี่ยวกับเมนูเนาะ ก็ขอบคุณมากครับ มีคำถามสงสัยโพสต์ลงใน Facebook Fanpage นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนิดๆหน่อยๆให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ชุบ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 เย้ สวัสดีครับ